ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับผม กับโจโจ้อีสานพลัดถิ่นครับ <laughs> ยามแลงๆคือเก่าครับผมครับ มื้อนี้ก็มีเมนูปูครับ มานำเสนอครับ มากินให้เบิ่งครับ ปูครับ ได้ปูมาครับมื้อนี้ นี่ครับ จักปูหยัง ปูม้าบ่หรือปูหยังครับ แล้วก็กุ้งครับ หลายโตอยู่ครับผม กุ้ง ปูครับ มื้อนี้ ผักกะ ผักกาดหื้น กะหล่ำ แล้วก็หมากอิหยังบุแดงๆนี่ครับพี่น้อง ผมก็บ่ฮู้จักคือกัน <laughs> บ่เคยกิน เห็นก็เลยซื้อมา เห็นเขาเจ้ากิน กับผัก เขาเอิ้นผักหยังล่ะ ผักอีเสริม บ้านผมเอิ้นผักอีเสริมครับ สะระแหน่ ผักสลัดครับ แล้วก็มะระครับ ขูดออกหมดแล้วล่ะครับ ใยมัน เอา จัดเลยครับ ลืมไป ขาดบ่ได้ครับ แจ่วแมงดาครับพี่น้อง ปิ้งเนื้อคือเก่า แจ่วแมงดา ครับผม เป็นหยังกินแลงเนาะพี่น้อง <laughs> อันดับแรกครับ จ้ำแจ่วก่อนแล้วครับ กุ้งครับพี่น้อง สองตัวเลย เอิ้นกุ้ง บ่แม่นกุ้งแช่น้ำปลา จุกุ้งครับ <laughs> จุกุ้ง จุปู หวานดีครับ เอ้า อันทิ้งไปซะแล้วมั้ง <laughs> หาอันทิ้งบ่เห็นครับพี่น้อง เจอแล้ว สิจุกุ้งกับข้าวเหนียวครับ <laughs> ปูตัวใหญ่ๆ ครับ ทรงแนวกินยากนะครับ ผมก็บ่เคยกินนะเนี่ยครับ เพราะเนื้อมันอยู่ในนี่วะ ลองมันก่อนครับ เอาจิ้มให้พี่น้องเบิ่งก่อน อยู่ไหนเนาะ <laughs> เดี๋ยว บ่ถ่ายรูปก็บ่แล้วแล้วครับ ถ่ายรูปก่อนครับ เอาตั้งนี่แหละครับ <laughs> โอ้ย กินยาก บ่เคยกินครับ <laughs> ลองเบิ่งคือกันฮะ อื้อหือ หวานครับ เนื้อเป็นหวานๆ แนวปักปาก อันนี้ค่อยแกะทีหลังครับ <laughs> เอานี่ก่อน ของแนวบ่เคยกินนี่เนาะ <laughs> พี่น้อง <laughs> จ้ำแจ่วแมงดาครับ ข้าวแลงครับ แจ่วแมงดาครับผม ปิ้งเนื้อ มะระ ลองมาจิ้มตัวนี้ก่อนครับ ซื้อเพิ่นมาครับ ลองหมูหมากอันนี้ก่อนครับ <laughs> ผมก็ลองกินไปแล้วแหละหน่อยนึงครับ เขาเอิ้นหมากอันนี้หัวไชเท้า บ่จักคือกันครับ กินข้าวกับจุ๊กุ้งครับพี่น้อง <laughs> เอา เฮ็ดไปทั่วแล้วเนาะ เจ้าสิว่า <laughs> หวานครับ ชิมตัวนี้ก่อนครับ กินยากเนาะครับ ปูนะ ผมก็ลองเบิ่งซื่อแหละครับ อยากฮู้กัน อื้อหือ เนื้อมันก็หวานดีอยู่ครับ มันกินยาก ขามันค่อยมากินทีหลัง กินยากครับ <laughs> จ้ำแจ่ว แจ่วแมงดาครับ กุ้งสดๆครับพี่น้อง กินบ่สุภาพบางลีลาก็ขออภัยนะครับผม <laughs> อันนี้กินยังไงคือมีแต่กระดองนะครับพี่น้อง ไม่เห็นมีไข่ไหมยัง เอ้า ลองเบิ่ง เห็นดิ ขี้มันบ่ หลังมัน <laughs> มันกินได้อยู่บ่ มันบ่ หรือไม่อย่างมัน ลองเบิ่งนะครับ กินได้บ่ นี่ครับพี่น้อง จักกินได้บ่ได้ กลืนไปแล้วครับ <laughs> นี่ ซดใส่น้ำแจ่วเลยครับ <laughs> ครับ จักเห็นบ่เห็นเนาะครับพี่น้อง ครับ ตัวใหญ่ๆ นะครับ นี่คือเนื้อครับ เนื้อล้วนๆ เลยครับ หวานครับพี่น้อง กินจุปู จุกุ้งกับข้าวเหนียวครับ หมากนี่ผมเพิ่งจะเคยเห็นนะครับ แล้วก็เคยกิน ข้าวเหนียวหมดครับ ข้าวเหนียว 5 บาท เอาขาออกก่อนเด้อครับ ขา ตรงนี้มีไข่ครับ จักเห็นบ่เห็นเนาะครับพี่น้อง เปลี่ยนน้ำจิ้มก่อน <laughs> เต็มๆ เลยครับตัวนี้ อื้อหือ แซ่บเอื้อมากเลย เอ้า จับยากให้บัดนี้ <laughs> ครับ ครับพี่น้อง จุ๊กุ้งครับ <laughs> จุ๊กุ้ง จุ๊ปู หอมดีครับผัก สองตัวพี่น้อง ขาสุดท้ายครับ ขาสุดท้ายแล้ว กินให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับ ปูก็ได้ครับ โอ้ เนื้อเต็มๆ เลยนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งเนื้อนะครับ เอาหมดไปเลยครับ มันใหญ่โพดครับ กินยากครับผม <laughs> หมดแล้วครับ เหลืออยู่ที่ในขา กินแบบใดบัดนี้ในขา เขาเอาออกแบบใดครับ โอ้ย <laughs> คือจะบ่ได้กินดอกครับในนี่ เอาออกบ่เป็นครับ <laughs> ปูขาบักใหญ่นะครับ แต่ผมเอาออกบ่เป็นครับ พี่น้อง ต้องเอากรรไกรมา อันนั้นออกอ่ะ บีบออก โอ้ นี่ได้บีบออกอยู่ครับ เบาแล้วครับผม หมดแล้วครับ เหลือแต่กระดองครับ แค่นี้แหละครับผม โอ้ มักแต่หมากอันนี้แหละครับผม <laughs> เขาเอิ้นหยังบุ ผมก็บ่จักครับ หมดแล้วครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ กินจุกุ้ง จุปูให้พี่น้องเบิ่งครับ กับหมากหัวไชเท้าอีหยังแดงๆ นี่แหละ ผมก็บ่จักครับ <laughs> กับผักกับไอ้แจ่วแมงดาครับผม จุกุ้ง จุปูครับมื้อนี้ ก็บ่มีหยังหลายครับ มากินให้พี่น้องเบิ่งครับ ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อครับ ส่วนมากบ่มีผู้ใดเบิ่งผมหรอกครับ <laughs> คลิปที่เฮ็ดมาแต่ละคลิป <laughs> มันบ่ค่อยเป็นตาเบิ่งครับ มือใหม่ครับ กล้องที่ถ่ายอยู่นี่ก็เอาโทรศัพท์ครับเฮ็ด กล้องที่ถ่ายอยู่นี่ครับผม มันก็บางทีก็ดับไปอีกเอียงแหน่ครับ เอาครับผมครับ แค่นี้แหละครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ